เข้าสู่ช่วง Happenings แล้วค่ะ มีอะไรเกิดขึ้นบ้างในสังคมการตลาดในด้านธุรกิจที่น่าสนใจตลอดทั้งสัปดาห์ไปจนกระทั่งถึงสังคมไฮโซเซเลบริตี้มันติดตามได้ในช่วงนี้ค่ะพี่นุ้ย
ครับ อืม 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 ครับ อืมครับเพราะการขับเคลื่อนของสังคมเศรษฐกิจเนี่ยนะ
มันไปด้วยกันหมดค่ะเดี๋ยวนี้โยงกันหมดเลยนะคะ
มันไปด้วยกันหมด
ตามงานต่างๆอีเวนท์ที่เกี่ยวกับเรื่องของการตลาดทางด้านธุรกิจเนี่ยนะคะ
<chuckles> เออ อือฮึ
จะต้องเชิญหมดเลย
อืม
ถ้าไม่เซเลบก็ต้องดารา
อืมอืม
เพราะไม่งั้นมันขับเคลื่อนไม่ได้เป็นข่าวไม่ได้ที่เป็นเรื่องจริงนี่ที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นงานแรกเราไปดูของ
<chuckles> อืม
King Power กันก่อนเลยค่ะ
ครับ อืม
จัดงานใหญ่นะคะ
อืม
เป็นมิติใหม่แห่งการช้อปปิ้งเหนือจินตนาการ
อืมคำพูดที่ช้อปปิ้งเหนือจินตนาการเนี่ยมันมีอะไรที่อยู่นอกเหนือความคิด <laughs> เหนือจินตนาการ
คือมันลดเยอะแยะมากมาย เหนือจินตนาการจะคาดได้ เพราะว่าสินค้าที่
เออ
King Power เอามาขายก็เป็นสินค้าแบรนด์เนมทั้งนั้น
อืม
แล้วลดเหนือจินตนาการนี่
อืม
ไปดูดีกว่าจะได้ไม่ต้องจินตนาการค่ะไปชมกันค่ะ
ไปดูกันไปดูกัน <chuckles> ครับอืม
King Power จัดงานฉลองครั้งยิ่งใหญ่ ลดกระหน่ำสินค้าแบรนด์เนมชั้นนำในงาน Celebration Party กับธีมหรู Delight and Surprise มอบประสบการณ์ช้อปปิ้งสุดพิเศษเหนือความคาดหมายเอาใจนักช็อประดับ high class พร้อมคืนกำไรให้กับลูกค้าด้วยของรางวัลมากคุณค่า อาทิรถยนต์เฟียตตั๋วเครื่องบินไปกลับสุดยอดจุดหมายปลายทางสำหรับผู้ที่รักการช้อปปิ้ง ทั้งกรุงเทพสิงคโปร์ โตเกียวหรือฮ่องกง และของรางวัลอื่นๆ อีกมากมาย เพื่อตอบแทนนักช็อปที่เข้ามาซื้อสินค้าแบรนด์เนม ส่งท้ายปลายปี โดยมีคุณวรมาศลักษีอักษร ผู้อำนวยการส่วนการสื่อสารการตลาดและสร้างสรรค์ กลุ่มบริษัท King Power ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น พร้อมร่วมสนุกช็อป กระทบไหล่ดาราซูเปอร์สตาร์ชั้นนำอีกมากมายสำหรับการจัดงานฉลองครบรอบอย่างยิ่งใหญ่ King Power จัดเป็นประจำทุกปี แต่ในปีนี้ถือเป็นวาระพิเศษในโอกาสก้าวสู่ทศวรรษที่ 2 ของ King Power และเพื่อเป็นการกระชับความผูกพันระหว่าง King Power กับกลุ่มลูกค้า งานในปีนี้จึงเน้นให้ความรู้สึกบรรยากาศความเป็นกันเอง แต่แฝงไปด้วยความสนุกทั้งสนุกช็อปและสนุกลุ้น กับของรางวัลพิเศษที่ King Power จัดเตรียมไว้ให้กับนักช็อปทุกคน เพื่อเปิดประสบการณ์ช้อปปิ้งเหนือจินตนาการในระดับ World Class ให้ได้สัมผัสกันอย่างแท้จริง โดย King Power นำเสนอส่วนลดสูงสุดถึง 30% ตั้งแต่วันที่ 15-17 ตุลาคมนี้ นอกจากนี้ยังสามารถสนุกช็อปกันต่อไปได้อีกในโปรโมชั่นพิเศษตลอดเดือนตุลาคม ณ King Power Complex ซอยรางน้ำ
ที่มาที่ไปจริงๆก็ทุกๆ ปีเราจัดเป็นประจำอยู่แล้วใช่ไหมคะ ทุกปีก็เป็น anniversary อะไรเงี้ย แต่ปีนี้ก็พิเศษนิดหน่อยเราอยากให้มัน Less formal หน่อย แล้วก็ทุกคนได้มาอยู่ใกล้กันกลุ่มเล็กลง แล้วก็เป็นอะไรที่แบบสนุกสนานมากขึ้น ความแตกต่างก็อย่างที่บอกปีนี้ก็คืออาจจะไม่ใช่ประเด็นของ anniversary แล้ว มันเป็นประเด็นของเป็น sale celebration จริงๆ ก็อยู่ใน loop ของเดือนตุลาคมเหมือนทุกๆ ปี ทุกคนก็ตั้งตารอคอยอยู่แล้วใช่ไหมคะ member อะไรอย่างเงี้ยแต่ปีนี้ก็จะเป็นเหมือนในธีมงานที่ทุกท่านก็เห็นอยู่แล้วคือ Delight and Surprises อะไรอย่างเงี้ยชื่อก็บอกอยู่แล้ว Delight คืออะไร Surprises คืออะไร ก็อยากให้ทุกคนมาแล้วก็มาลองดูว่ามีอะไรยังไงบ้าง
ครับ King Power ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นหลายโปรโมชั่นเหลือเกิน มีไฮไลท์ของเราที่เราอยากจะนำเสนอคือ 2 โปรโมชั่น โปรโมชั่นแรกเป็นโปรโมชั่น Shop and Ride นะครับ โปรโมชั่น Shop and Ride เป็นโปรโมชั่นที่เราต้องการให้สมาชิกได้สิ่งที่ดีๆกลับคืนนะครับ โดยที่เรามี การซื้อสินค้านะฮะ โดยที่มียอดซื้อสินค้า 5,000 บาทนะครับผม และจะได้รับคูปอง 1 ใบนะครับ และได้ชิงลุ้นรับรถยนต์เฟียต500 ในเวลาเดียวกันถ้าคุณซื้อผ่านบัตร SCB นะครับ SCB คุณจะได้คูปองลุ้นรับรถยนต์เพิ่มอีก 1 ใบ จริงๆแล้วเนี่ยระยะเวลา 1 กันยาถึง 31 ตุลาเป็นช่วงโปรโมชั่นของ Shop and Ride นะครับ และโปรโมชั่นที่ 2 ก็เป็นโปรโมชั่นที่เราสามารถที่จะนำมาเป็นไฮไลท์อีกตัวหนึ่งคือ The Hunter The Hunter คือการสะสมสติกเกอร์เพียงสมาชิกมียอดซื้อ 10,000 บาทนะครับ ท่านก็จะได้รับสติกเกอร์ 1 ใบ นะครับ โดยการสะสมสติกเกอร์คำว่า King นะครับผม และคำว่า Power นะฮะ โดยถ้าสองคำนี้รวมกันแล้ว King Power คุณสามารถได้รับตั๋วเครื่องบินไปกับ Bangkok Tokyo Bangkok เลย และยังมีสิทธิ์ลุ้นรับรถยนต์นะครับผมรถเฟียตอีกหนึ่งใบนะครับผมซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นการตอบแทนและขอบคุณสำหรับสมาชิกเราครับ ก็อยากจะเรียนสมาชิกทุกท่านนะครับผมและลูกค้าที่สนใจอยากจะเข้ามา ซื้อสินค้าใน King Power Downtown Duty Free นะครับ เรามีสิ่งที่ให้เลือกสรรมากมาย และเช่นกันเราก็อยากจะให้ทางท่านได้เข้ามาสัมผัสนะครับ ได้ดูในสิ่งที่คุณคิดว่าสินค้าต่างๆ ที่เราได้จัดสรรไว้เป็นสินค้าที่เราเรียกว่าระดับ worldwide เลยนะครับผม และเราก็อยากจะ ให้ท่านได้เข้ามาร่วมสนุกนะครับ ซึ่งเราจะมีงานตั้งแต่วันที่ 15 ถึงวันที่ 17 นะครับสำหรับสมาชิก โดยที่เรามีส่วนลดตั้งแต่ 30%สูงสุดถึง 30%เลยนะครับ